โอ้โหแม่ เรื่องมันไม่ได้แค่แซบแต่มันแบบไฟลุกท่วมติ๊กต็อกทั้งประเทศอีกแล้วค่ะ เพราะมหากาพย์ปู มัณฑนา vs หนุ่มกรรชัย vs เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณกลับมาปะทุอีกรอบ จากดราม่าเบาๆตอนแรก กลายเป็นพายุโซเชียลระดับ 10 ในไม่กี่วัน เริ่มตั้งต้นก่อนนะ ช่วงก่อนนี้มีข่าวลอยมาแรงมากว่า เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณไปปรึกษาตำรวจ เพราะได้รับคำแนะนำจากพิธีกรดังให้ไปแจ้งความ ซึ่งโซเชียลบางเพจ บางดราม่าเขาก็โยงไปทันทีว่า เอ้า นี่มันใช่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่า แต่พอข่าวมันเดือดเกินจริง หนุ่มกรรชัยก็ต้องออกโรงกลางรายการข่าวใส่ไข่แบบชัดๆเลยว่า ไม่เคยยุ ไม่เคยแนะนำใครไปแจ้งความ แต่ยอมรับตรงๆว่าใช่ เคยคุยกับเจนนี่ แต่เจนนี่เป็นคนคิดจะไปแจ้งความเองตั้งแต่แรกแล้ว ไม่เกี่ยวกับเขาสักนิด ทีนี้แม่ปู คุณมัณฑนาคือไม่ยอมค่ะ ความเดือดขั้นสุดเริ่มจากโพสต์แรกที่เธอเขียนแบบแรงไม่หวงใครว่า หากินกับความทุกข์ยากของเพื่อนในวงการ ขยี้ให้เป็นกระแสดราม่าเพื่อปั้นเงินเข้าตัวเอง ล่าสุดไอ้หน้าตัวเมียก็ไปยุให้คนมีคดีกันที่กองปราบ แม่ปูอยากให้ทุกคนรู้ทันมันค่ะ อ่านแล้วคือน้ำหยดลงหินยังแตกนะคะ นี่คือหินหลุดทั้งก้อนน่ะ ยังไม่ทันที่ไฟจะมอด ปูโพสต์อีกชุดใหญ่ไฟกระพริบว่า ไอ้หน้าตัวเมียไปดักทำข่าวหน้าเรือนจำ จะไปซ้อมคดีตัวเองหรือคะ แล้วก็ยังไม่จบค่ะ แม่ปูเขาอัดต่อเป็นซีรีส์ คอยดูตอนจบว่าศาลชั้นที่สุดจะตัดสินยังไง ว่าเป็นกู้ยืมดอกเบี้ยเกินกฎหมาย หรือเป็นร่วมลงทุน แล้วใครกันแน่ที่เบิกความเท็จ มีเด็ดกว่านี้ มีหลักฐานที่ทุกคนต้องตะลึง พลิกแน่นอนค่ะ คืออ่านแล้วเหมือนดูตัวอย่างละครช่อง 8 ก่อนเข้าตอนใหม่ ดุเดือดพลิก 10 เม็ดสู้ไม่ไหว แต่ยังไม่หมดค่ะ ล่าสุด ล่าสุดจริงๆ แม่ปูยังแซบต่อว่า ในจอทำเป็นไม่สนใจ สไลด์มือถือเล่น นอกจอโทรเช็คข่าวแม่ปู แล้วอยู่เบื้องหลังเล่นงานเพื่อนร่วมวงการ ไม่เรียกหน้าตัวเมียจะเรียกว่าอะไรคะ โอ้โห ถ้าอันนี้ไม่เดือดไม่รู้จะเรียกอะไรเดือดแล้วนะ ฝั่งโซเชียลมีหรือจะเงียบ เพจท่านเปาคือออกมาโพสต์สวนกลับแบบไม่ไว้หน้า พร้อมข้อมูลวงในว่า ทั้งหมดที่ปูโพสต์มันมั่ว เพราะปูนี่แหละเป็นคนส่งข่าวนักข่าวเองว่าตัวเองต้องไปศาลวันนี้ แล้วยังมีต่อจุกๆอีกว่า ได้ข่าวว่าเงินประกัน 300,000 หาไม่ได้ มีเงินแค่ 30,000 ต้องซื้อนายหน้าประกันตัว ไหนว่ารวย อันนี้คือแรงแบบจุกสันหลังขึ้นหัวเลยจ้า ทีนี้มาดูข้อเท็จจริงทางคดีกันแบบชัดๆ ไม่เมาท์อย่างเดียว เดี๋ยวหาว่าไม่ให้ข้อมูล เมื่อวานนี้ที่ศาลแขวงพระนครใต้ คดีหมายเลขดำ อ2122/2567 นางสาวพัชมน จิระธัญเททิน ฟ้องนางมัณฑนา หิมะทองคำ หรือปูดาราชื่อดัง ในข้อหาฉ้อโกง ศาลพิจารณาแล้วพิพากษาว่า ปู มัณฑนา มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 จำคุก 2 ปี ไม่รอลงอาญา หลังฟังคำพิพากษา ปูยื่นขอปล่อยชั่วคราวในชั้นอุทธรณ์ ศาลแขวงส่งเรื่องให้ศาลอุทธรณ์พิจารณา ต่อมาศาลอุทธรณ์สั่งว่า เคยได้รับประกันมาก่อน ยังไม่เห็นพฤติการณ์หลบหนี ให้ปล่อยชั่วคราวต่อ ใช้กรมธรรม์ประกันอิสรภาพวงเงิน 300,000 บาทเป็นหลักประกัน หากผิดสัญญาปรับ 300,000 ตามนั้นจ้า ข้อมูลครบไม่มีตกหล่น เรียกได้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ แน่นอน ดราม่าในโซเชียลยังคงระอุต่อ ฝ่ายปูโพสต์ลั่นต่อเนื่อง ฝ่ายเพจข่าวสวนแบบไม่มียั้ง ฝ่ายหนุ่มกรรชัยยืนยันชัดๆ ว่าไม่เคยยุใคร ฝ่ายเจนนี่ก็ยังนิ่งๆ แต่เรื่องจริงตามเอกสารคือ ปูโดนจำคุก 2 ปี และอยู่ระหว่างอุทธรณ์ ใครรอดูซีซั่นหน้าเหมือนเราไหมคะ เพราะอันนี้มันคือดาราไทย Cinematic Universe แบบตัวละครครึ่งวงการประกบกันในคดีเดียว